ฟาบิโอ คาวาโยเผยความรู้สึกทำไมฟอร์มการเล่นของเขาถึงไม่ work ที่ลิเวอร์พูล ฟาบิโอ คาวาโยแข้งที่ถูกปล่อยยืมของลิเวอร์พูลนั้น ได้เปิดเผยความรู้สึกของเขาหลังจากที่ถูกถามว่าตัวเขานั้นจะสามารถเข้ามาอุดช่องว่างที่โซบอสไลทิ้งเอาไว้ที่อาร์เบไลป์ซิกได้หรือไม่ โดยคาวาโยได้ตอบว่า ผมไม่ชอบพูดถึงเรื่องนักเตะคนอื่นหรอกนะ คือทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าโซบอสไลนั้นเป็นนักเตะที่ดีมากๆ แต่ผมเองก็มีความมั่นใจ ผมเชื่อมั่นในตัวเอง ผมมีความมั่นใจว่าจะสามารถทุ่มเทสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับอาร์เบไลป์ซิกได้ โดยสถานการณ์ของคาวาโยและโซบอสไลนั้นมันก็คล้ายๆกับการแลกตัวกันนะครับ เพราะว่าทั้งคาวาโยและโซบอสไลนั้นต่างก็ชอบสร้างสรรค์เกมรุก ผมสามารถบอกได้เลยว่าผมเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกม และผมก็ไปกับบอลได้ดี คาวาโยกล่าวต่อเมื่อถูกถามถึงสไตล์การเล่น ผมทำงานอย่างหนักเช่นกัน ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อทีมทั้งหมด ทักษะของผมก็คือการจะต้องเป็นตัวสร้างสรรค์ในการเล่นบอล การเล่นเคาน์เตอร์และการเล่นเกมรุก ดังนั้นผมชื่นชอบที่จะหาจังหวะจ่ายที่ดีและยิงประตู ผมชอบการยิงประตูมาก นอกจากนี้คาวาโยยังได้พูดถึงอุปสรรคที่ทำให้ตัวเขาไม่สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ที่แอนฟิลด์ว่า ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ work ที่ลิเวอร์พูล นั่นเป็นเพราะว่าตำแหน่งที่ผมลงเล่น อดีตดาวเตะฟูแล่มกล่าว ผมได้ลงเล่นทางด้านซ้าย ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมถนัดจริงๆ ผมหวังว่าผมจะได้เล่นตรงกลางในตำแหน่งเบอร์ 10 แต่มันไม่ได้ work แบบนั้นจริงๆ ผมไม่ได้เล่นในบทบาทเบอร์ 10 เลยนะในปีที่แล้ว เมื่อผมได้ลงเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 ก็เท่ากับว่าผมได้ยึดในจุดแข็งของตัวเอง และจะสามารถเปลี่ยนแปลงเกมการเล่นได้ และนั่นก็คือสาเหตุว่าผมกับลิเวอร์พูลมันไม่ work และตรงนี้ทำให้ผมคาใจว่าผมจะกลับไปที่ลิเวอร์พูลดีหรือเปล่าในปีหน้า หรือว่าจะอยู่เล่นที่นี่ต่อไป เราก็คงจะต้องมารอดูกันครับ ฟาบิโอ คาวาโย กองกลางที่ลิเวอร์พูลปล่อยยืมตัวกับอาร์เบไลป์ซิกให้สัมภาษณ์ครับ มาที่ข่าวของอดีตนักเตะขวัญใจแฟนหงส์อย่างดีวอกโอริกี้บ้างนะครับ โดยล่าสุดกำลังมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นกำลังมีดีลลับสุดเซอร์ไพรส์ด้วยการจะคัมแบ็กกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งครับ กัสเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าดีวอกโอริกี้อดีตนักเตะฮีโร่ของลิเวอร์พูลชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2018-2019 นั้น ใกล้ที่จะย้ายจากเอซีมิลานยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี กลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วครับ โดยแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าเวสต์แฮมนั้นใกล้บรรลุข้อตกลงกับเอซีมิลาน โดยคาดว่าค่าตัวของดิวอกโอริกี้นั้นน่าจะอยู่ที่เพียง 9 ล้านปอนด์เท่านั้น หลังจากที่เจ้าตัวย้ายจากลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จในเวทีกัลโช่ซีเรียอิตาลี โดยลงเล่นทุกรายการให้กับปีศาจแดงดำไป 36 นัด ทำไปได้เพียงแค่ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์เท่านั้น ถึงแม้ว่าจะช่วยทีมคว้าอันดับ 4 ในลีกได้สำเร็จ ตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ได้ก็ตาม โดยดิวอกโอริกี้นั้นไม่มีชื่อในทีมเอซีมิลานชุดอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกับอันเดเรบิส จึงมีโอกาสสูงที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งถ้าหากเวสต์แฮมได้ตัวอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลมาเสริมทัพแล้ว คาดว่ากุนซือเดวิดมอยน่าจะยอมปล่อยจานลูก้าสกามักกากองหน้าทีมชาติอิตาลีให้กับโรม่าอีกหนึ่งทีมในศึกกัลโช่ซีเรียอิตาลียืมตัวไปใช้งานด้วยครับ โดยสำหรับดิวอกโอริกี้นั้นถือเป็นหนึ่งในขวัญใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากที่เจ้าตัวย้ายจากลิวมาเมื่อปี 2015 ลงสนาม 175 นัดทำไปได้ถึง 41 ประตูและ 18 แอสซิสต์ พาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง 6 รายการ รวมทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งถือเป็นการปลดล็อกแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษในรอบ 30 ปี FA คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และก็เป็นแชมป์สโมสรโลกอีกด้วยครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันบอกลาเพื่อนร่วมทีมแล้ว เตรียมย้ายขาแข้งลีกซาอุ ถึงเวลาที่จะต้องออกจากทีมแล้วนะครับสำหรับกัปตันทีมลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ที่ล่าสุดสื่อเมืองผู้ดีอย่างเดลี่เมลได้รายงานว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางทีมชาติอังกฤษในวัย 33 ปีกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนั้น ได้กล่าวคำอำลากับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลทีมต้นสังกัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมตัวที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบีย กับสโมสรอัลอิติฟากที่มีสตีเวนเจอร์ราร์ดตำนานกัปตันทีมของหงส์แดงเป็นผู้จัดการทีมอยู่ครับ โดยแหล่งข่าวระบุว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นได้ผ่านการตรวจร่างกายที่เมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว หลังจากที่อัลอิติฟากได้ตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลได้ที่ 12 ล้านปอนด์และเขาเองก็ตกลงรายละเอียดส่วนตัวเรียบร้อยแล้วเช่นกัน โดยเฮนเดอร์สันนั้นจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์ภายใต้สัญญาระยะ 2 ปี พร้อมกับออปชั่นในการขยายสัญญาอีก 1 ปีครับ ทำให้จอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นเตรียมที่จะปิดฉาก 12 ปีกับลิเวอร์พูลหลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์เมื่อปี 2011 ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ก่อนก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมแทนที่สตีเวนเจอร์ราร์ดที่ย้ายออกไปในปี 2015 โดยเจ้าตัวพาทีมคว้าถ้วยแชมป์ 8 ใบ ประกอบด้วยพรีเมียร์ลีก FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์และเป็นแชมป์ลีกคัพอีก 2 สมัยครับ แม็กอลิสเตอร์เผยหงแดงได้การบ้านเพียบหลังจบแคมป์ที่เยอรมนีอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นมองว่า training camp เฟส 2 ของทีมที่ประเทศเยอรมนีนั้นได้ประโยชน์ให้ต่อยอดเพียบทั้งเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนโดยเฉพาะเรื่องของสภาพร่างกายเมื่อโดนเคี่ยวซ้อม 3 มื้อต่อวัน หงแดงนั้นปิดท้ายเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศเยอรมนีด้วยการเสมอกับกรอยเทอร์เฟิร์ส 4-4 ในนัดล่าสุดที่ผ่านมาก่อนที่ในเฟสต่อไปจะเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อดวลแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 30 กรกฎาคมและบาเยิร์นมิวนิกในวันที่ 2 สิงหาคม โดยในฐานะแข้งใหม่แม็กอลิสเตอร์เห็นประโยชน์ว่านอกเหนือจากความฟิตที่เพิ่มขึ้นแน่ๆแล้ว ความเข้าใจในทีมนั้นก็เพิ่มขึ้นด้วยตามชั่วโมงที่ลงซ้อม แน่นอนว่ามันคือเกมปรีซีซั่นแน่นอนเราต้องการจะชนะให้ได้เสมอแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดเราทราบดีว่ามันมีเรื่องที่ต้องพัฒนาขึ้นอีก 2-3 เรื่องแต่นับว่าดีเมื่อสะสมนาทีแข่งมากขึ้น แม็กอลิสเตอร์เผยผ่าน LFC TV มันมีแง่มุมดีๆเพียบจากแคมป์ฝึกซ้อมผมเป็นผู้เล่นใหม่ดังนั้นก็กำลังทำความรู้จักเพื่อนร่วมทีมจุดแข็งของทีมจุดอ่อนของทีมซึ่งจากที่ผมเห็นพวกเรามีขุมกำลังที่ดีและเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้การต้อนรับจากทีมนั้นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากพวกเขาช่วยเหลือผมในทุกๆวันดังนั้นผมสามารถลงไปทำสุดความสามารถบนสนามนี่คือทีมที่ดีจริงๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งในหรือนอกสนามซึ่งนั่นสำคัญมากต่อเป้าหมายของพวกเราพยายามให้ฤดูกาลใหม่ออกมาดีที่สุด แน่นอนว่าปรีซีซั่นนี้มันโหดมากแต่เราทั้งหมดก็รู้ดีว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับทั้งฤดูกาลอย่างที่เห็นว่าพวกเราลงซ้อมกัน3รอบต่อวันและพวกเราก็ทำแบบนี้กันทุกวันซึ่งนั่นถือว่าหนักมากแต่พวกเราก็ทำกันออกมาได้ดีภาพรวมแล้วเป็นปรีซีซั่นที่ดีมากจริงๆนอกจากนี้กองกลางชาวอาร์เจนตินยังฝากถึงแฟนบอลที่สิงคโปร์ให้เตรียมพบกับความบันเทิงเต็มรูปแบบ พวกเรารู้ดีว่าในฐานะผู้เล่นของลิเวอร์พูลแล้วมันมีผู้คนมากมายที่รอคอยอยู่ดังนั้นการเดินทางสู่สิงคโปร์จะเป็นอีกประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเตะ2เกมสำคัญ แข้งแชมป์โลกกล่าวเสริม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปพวกเราพยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆวันแล้วผมคิดว่ามันจะเป็น2เกมที่ดีที่นั่นแน่นอนอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางป้ายแดงของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ โดยหลังจากจบปรีซีซั่นที่ประเทศสิงคโปร์แล้วทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะกลับมาลงเล่นเกมอุ่นเครื่องอีกครั้งที่ประเทศอังกฤษโดยจะเป็นการพบกับทีมดัมสตัดที่สนามดีฟเดลของทีมเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ